สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง orazuwrok นะครับผม วันนี้ผมก็จะมาแนะแนวทางเป็นไกด์ในเกม Draconia Saga นะครับ จากประสบการณ์ที่ผมเคยเล่นโกเบต้ามานะครับ มาในระบบแรกครับดาคายครับดาคายช่วงแรกๆนะครับ ผมแนะนำนะครับให้หาตัวที่ตรงสายที่เราเล่นนะครับ อย่างเช่นเนี่ยเราเล่นสายกายภาพเราก็หาตัวที่มันบวก strength บวก VIT อะไรประมาณนี้นะครับ แล้วก็มีคิด้วย พยายามมาถึงเวลสิบสองนะครับ ยังไม่ต้องไปพยายามที่จะทำเป็น ยู อาร์ มากเท่าไหร่นะครับ ให้แนะนำว่าให้เราทำทุกตัวให้เป็นเวลสิบสองก่อน เพราะ ยู อาร์ เนี่ยมันค่อนข้างที่จะใช้ทรัพยากรหรือวัตถุดิบในเกมเยอะพอสมควรนะครับ ให้เรามุ่งเน้นที่ทำให้ราคาปกติของเราเวลสิบสองก่อน แล้วค่อยไปทำ ยู อาร์ อีกทีหนึ่งก็ได้ครับ เมื่อ step ที่เราถึงแล้วนะครับยกตัวอย่างเช่น นี่ก็ได้มังกรธรรมดานะครับมังกร เอส เอส อาร์ ตัวนี้นะครับ ก็จะได้ว่า VIT strength นะครับ แล้วก็สายใยก็จะเป็นบวก เอส อาร์ แปด ชิ้นก็จะได้คิเป็นร้อยร้อยสิบสามนะครับ และค่า stat เพิ่มเติมครับ ผมแนะนำว่าพยายามนะครับหาค่านี้ครับโบนัสตัวคูณ critical ถ้าทำให้ critical เราแรงขึ้นจาก critical damage นะครับผม หรืออีก stat นะครับผมที่สำคัญพอๆกันนะครับ ก็คือโบนัสโอกาสการติด critical ครับ อย่างเช่นก็จะก็จะเพิ่มโอกาสที่ทำให้เราติด critical เยอะๆขึ้น และเกมนี้นะครับคิดค่า critical สำคัญมากๆนะครับไม่ว่าจะเป็นการตีบอส การ พี วี พี ครับผมก็ค่านี้ก็สำคัญครับ ผมต่อมาในส่วนที่สองนะครับโซนที่สองเป็นการอัปเกรดนะครับ ผมแนะนำนะครับให้พยายามอัปเกรดเป็นชุดๆครับนะครับผมให้พยายามดูทางซ้ายล่างครับอัปเกรดกี่ชิ้นกี่ชิ้น แล้วก็จะได้ค่า resonance ข้างล่างเนี่ยเพิ่มขึ้นครับไม่ต้องพยายามที่จะอัปเกรดให้สูงๆหนึ่งชิ้นแล้วทำให้ตีแรงอย่างนั้นผมมันก็แรงก็จริงครับแต่ว่ามันแรงไม่สุดขนาดเท่าที่ว่าเราเป็นชุดๆขึ้นไปครับและส่วนต่อมานะครับเป็นการปรับปรุงครับปรับปรุงอุปกรณ์ช่วงแรกๆนะครับก็เหมือนเดิมนะเหมือนเหมือนอัปเกรดเลย ให้ทำค่าให้ถึงด้านซ้ายล่างครับผมที่เขากำหนดไว้ครับผมก็จะได้ค่า resonance เพิ่มเติมนะครับแล้วก็ช่วงแรกๆครับผมพยายามกดๆไปก่อนครับผมให้เลเวลสูงที่สุดแล้วได้ค่าเท่ากับอันนี้ครับผมถ้าค่ามันไม่ถึงนะครับก็ค่อยมาแก้ทีหลังครับยังไม่ต้องพยายามทำให้ perfect พยายามให้ถึงเวลที่สูงที่สุดครับยังไม่ต้องไปพยายามที่จะแก้มาเท่าไหร่กดให้มากที่สุดก่อน ส่วนถัดมานะครับ Proxy หรือที่ผมเรียกกันว่าผมเรียกง่ายๆก็คือที่ผมเรียกเช่นติดปากนะครับคือ Proxy นะ Proxy ก็มีความสำคัญเช่นเดียวกันครับผมก็ทำให้เราช่วยเป็นคู่หูที่ทำให้เราช่วยตีแรงขึ้นครับช่วงแรกๆก็มีเท่าไหร่ก็ใส่ๆไปก่อนก็ดีครับผมยังไม่ต้องรีบพยายามที่จะรีบไปหาตัวโหดเท่าไหร่นะครับพยายามทำๆไปก่อนเท่าที่มีนะครับเหมือนจากประสบการณ์นะครับ Proxy เนี่ยจะเป็นส่วนสุดท้ายเลยนะครับที่เราค่อยมาทำทีหลังครับผมตอนที่เรารู้สึกตันแล้วในช่วงดาคายอัปเกรดปรับปรุงครับผมว่าก็ค่อยมาทำ Proxy ต่อได้เลยครับครับผมนี่ก็เป็นข้อแนะนำแนวทางคร่าวๆผมว่าให้เราควรโฟกัสทำอะไรก่อนเป็นอย่างๆไปนะครับ ที่ผมอยากเรียนรู้จากประสบการณ์ในการเล่นโอเปต้ามาผมก็ประมาณนี้ครับผมก็ขอบคุณนะครับผมที่รับชมมาถึงตอนนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กด subscribe แล้วมีอะไรสงสัยนะครับก็สามารถคอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยนะครับขอบคุณครับเจอกันครับบ๊ายบาย